สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเทียน BRAVOAUTO นะคะ วันนี้เทียนไม่ได้มารีวิวรถเหมือนน้องพลอยใสนะคะ แต่ว่าจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ในงานของ RIDER Trip Black Beach นะคะ ภายในงานนะคะจะมีงานรวมตัวของ car club งาน camping หรือการโชว์แสดงปล่อยของต่างๆนะคะ และเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ BRAVOAUTO ก็นำรถมาจัดแสดงเช่นกัน บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมแคนครับผม
วันนี้คุณแคนเอารถมาอะไรที่งานคะวันนี้
วันนี้ผมเอา Defender 110 มาครับ
เทียนอยากให้คุณแทนแนะนำสถานที่แคมปิ้งแบบที่น่าสนใจโดนๆมาหนึ่งสถานที่ให้คุณแทนแนะนำให้ผู้ชมทางบ้านหน่อยอะค่ะ
โอเค โอเค คือปกติผมกับเพื่อนๆก็จะไป แบบ day camping นะบนเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับชิลๆเวลาอากาศเย็นก็ชิล มีหมอกมีอะไรอย่างงี้มันก็
ค่ะ
ฟังเสียงธรรมชาติครับประมาณนั้น
ไปกางเต็นท์นอนเลยอย่างงี้ป่ะคะ
ไม่ได้ไปกางเต็นท์เหมือนไปกาง awning นั่งเล่นกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมืดก็ลง
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อซวงค่ะ
วันนี้คุณซวงมาเอารถอะไรมาแคมปิ้งที่นี่คะ
วันนี้มาในนาม Infinite Media ค่ะ เป็นเชิงรถซิ่ง รถบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาแคมป์ได้
มาในนาม Infinite Media อยากให้คุณซวงแนะนำสถานที่แคมปิ้งหน่อยค่ะว่าที่ไหนที่ในเมืองไทยที่แบบต้องไปแบบโดนใจมากยังไงก็ต้องไปให้ได้
ใช่ อืม ก็มีหลายที่เลยเนาะ ถ้าที่เคยไปบ่อยๆก็มีนครนายก พวกนี้ค่ะ แล้วก็Defender สวนผึ้ง
อ๋อ
ที่เป็นแคมป์อะค่ะ เป็นสำหรับไปแคมป์เลย car camp อะไรพวกนี้
อ๋อค่ะ อ๋อ Defender Camping นั่นเองนะคะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ เราจะหาผู้โชคดีคนต่อไป สวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์ครับจากเลสบอยครับ
อ๋อคุณเบียร์จากเลสบอยนะคะวันนี้คุณเบียร์เอารถอะไรมาแคมปิ้งคะ
ก็จะเป็น CRV คันนี้นะครับ
อ๋อแล้วอยากให้คุณเบียร์ช่วยแนะนำสถานที่แคมปิ้งที่แบบที่น่าสนใจยังไงก็ต้องไปให้ได้ค่ะ
จริงๆที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ประทับใจนะครับ แล้วก็ชอบมากๆกับบรรยากาศที่ได้ครับ แต่ถ้าบรรยากาศที่ชอบจริงๆเนี่ยน่าจะเป็น The Tree สวนผึ้ง นะครับ
อ
อันืนั้นน่ะจะได้แบบบรรยากาศ
ม
private จริงๆ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่มีลำธารอะไรอย่างเงี้ยครับจะค่อนข้างครบแล้วก็เดินทางสะดวกครับ
อุ๊ยวันนี้ขอบคุณคุณเบียร์บ้างเลยนะคะที่ให้สัมภาษณ์ อันนี้ของที่ระลึกจาก BRAVOAUTO นะคะ ยังไงเรียนเชิญนะคะ BRAVOAUTO รถมือสองคุณภาพพรีเมียมค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อตุมตามครับ
พี่ตูมตามนะคะ วันนี้พี่ตูมตามเอารถอะไรมาแข่งคะ
เอา Honda EG 3 ประตูมาครับ
อืมดูจากรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่รถพี่เขาดีกว่า น่าสนใจจริงๆนะคะ อยากให้พี่ช่วยแนะนำรถหน่อยได้ไหมคะว่าแต่งอะไรมาเป็นรถยังไงบ้าง
อ๋อได้ครับ รถก็เป็น Honda Civic ครับ3ประตู แล้วก็ใส่ part Rocket Bunny ล้อเป็น Rotiform ครับ ยางก็ใช้เป็น Toyo Tires ครับ แล้วก็ภายในทั้งหมดเป็นคาร์บอนครับของ Kepman ครับ ใช่ครับ ส่วนเครื่องก็จะเป็นเครื่อง D16 แล้วก็เซตเทอร์โบใช่ครับ จูนกล่องอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้รถแรงมากๆเลยใช่ไหมคะพี่
ไม่ <laughs> ไม่มากครับ เพราะว่า
รถแรงมากๆไม่มาก
รถทำเพื่อออกไปทริปมาเลครับ แล้วเพิ่งกลับจากมาเลกันมาเมื่อเดือนที่แล้วอะครับ
อืม
ใช่ๆก็ไม่ได้เน้นแรงแต่ทำให้มันแบบวิ่งทางไกลได้ใช่ใช่ครับ
อยากให้พี่ตุ้มตามช่วยแนะนำสถานที่แคมปิ้งที่น่าสนใจให้หน่อยได้ไหมคะว่าที่ไหนต้องไป
ถ้าสำหรับผมก็น่าจะเป็นสุพรรณครับ ใช่ๆเพราะว่าชอบไปกางเต็นท์นะครับ ก็ตอนนี้กำลังแบบว่ามีโปรเจกต์ที่จะทำคันนี้เป็นแบบแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เพราะรถอะมันเป็นรถถุงลมมันยกขึ้นได้อีก
ยกขึ้นได้อีก
ใช่ใช่ใช่ครับมันไม่ได้เตี้ยแบบนี้ ใช่ครับ
ก็คือเป็นสายเดินเขานั่นเองนะคะแบบเยี่ยมจริงๆแบบรถพี่เขาสวยมากจริงๆเลยยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธ BRAVOAUTO แล้วนะคะเราอยู่กับคุณปาแปงนะคะ วันนี้คุณปาแปงจะพาไปแนะนำรถแต่ละรุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่าเอาอะไรมาโชว์กันบ้างนะคะ
ได้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่คันแรกนะคะ คันนี้ก็คือเป็น Land Rover Defender เป็นซีรีส์1นะคะ ปี 1954 เลยนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นบุกเบิกรุ่นแรก ๆ เลย ถ้าพูดถึง King of Road ก็ต้องพูดถึง Land Rover Defender คันนี้นะคะ ลองดูภายในได้เลย ซึ่งคันนี้เป็นรถมือสองที่ราคาเนี่ยค่อนข้างดีเลยค่ะ ราคาอยู่ที่2ล้าน5คุณเทียนสนใจสักหนึ่งคันไหมคะ
อันนี้แอร์ก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช้ได้แต่เน้นธรรมชาติ
เน้นธรรมชาติ
เน้นธรรมชาติค่ะ
ก็เหมาะกับ
แต่ เราก็มีแบบเติมแต่งแอร์ไปแล้วด้วยข้างใน
อ๋อ ก็เหมาะกับสายแคมปิ้ง เดินป่าปีนเขานะคะในรุ่นนี้
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกันดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็น Land Rover 110 Stay Wagon นะคะ ตัวนี้มาตัวฐานล้อยาวเป็นตัวฐานล้อ 110 เป็น 5 ประตูนะคะ ก็คันนี้เป็นปี 1998 นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,950,000 บาท ราคาดีมากๆกับโฉมนี้ คลาสสิกมาก ๆ เลยค่ะคุณเทียน
และจบแล้วนะคะสำหรับคลิปบรรยากาศภายในงานวันนี้นะคะ วันนี้เทียนต้องขอบคุณคุณปาแปงมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่พาแนะนำมารู้จักรถรุ่นต่างๆ ที่มานาจัดแสดงในวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถยนต์มือสองนะคะ คุณภาพพรีเมียม ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปที่โชว์รูม BRAVOAUTO สาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะคะสำหรับวันนี้นั่งขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ